สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องพระนุนะคะ มาเอากบกับผักไปให้ย่านะคะ FC ลุงเสือเก็บผักมาหลายหลายผักกันจองนะคะ เพื่อนบอกให้ภาษาไปให้ย่านะคะ กับเอากบไปให้ป่น ผักกันจองอย่างสวยเลย อันนี้กบนะคะ ลุงเสือใส่เบ็ดเนาะยังบ่ทันได้ขายจักโตเลยนะคะ กบปีนี้นะคะ FC ตัวยังไม่ใหญ่ 6-7 ตัวนะคะ FC นี่ค่ะ กบกับผักก้านจองนะคะเอาลงไปให้ย่านะคะลุงเสือก็ลงไปพัฒนานะคะวันนี้วันที่ 11 นะคะก็จะมีพัฒนาในหมู่บ้านนะคะ ก็ทุกปีนะคะวันสำคัญเนาะก็จะพัฒนาหมู่บ้านนะคะ ขามน้อยมะขามน้อยกินข้าวเช้ากับหยัง <laughs> ป่นปลาโอ้เบิดแล้วมากัน เบิดแล้วเนาะบาดนี้ หมากอันนี้
เออ มันเบิดแล้วบ่ มันยังบ่แก่อะ
ยังบ่หลาย เอ้า
อยู่เทิงยอดพุ้น
โอ้ย
นั่นพุ้น
ไก่บัดนี้เต็มครัว
เออ ไก่กับอันหมูแมวเอาโลด
<laughs>
จักแมวจักหมาจักไก่
มีเบิดครบชุดเลย
เออ ยากยาก
เอาผู้ใด โอ้ แม่มาอาบน้ำบ่
ปลาดุก
ปลาดุกมาแต่ไส
ซื้อในเสื่อม
โอ้ย แข็งแกแดล่ะ
โอ้ย ขยะ
มะขามน้อยหลายอยู่เด้
เออ
บ่ได้มาเก็บ หักขาและกบก็ได้ โลละได้อยู่ดอกโล ใส่ 2-3 คืนละเด้
ขาย
โอ้ย กะเบิ่งแหนมน้อยๆ นึง
ยังเก็บผักอันนี้มาขาย
ผักอีหยัง
ผักน้องหมาอันนี้
<laughs> มาขาย
จอยบันบะ
บ่
เออ ผักกันจอง
บ่ทันได้ซ่อมเด้ ไปเก็บมาเมื่อเช้านี่
เออ ผักกันจองนี่ ขายดี
มัน
แพงเป็นเบี้ยเบิด ผักกันจองใหญ่ก็ได้
เออ มันมีอยู่ มันหายังน้อย
ยังว่าหั่นละ
บ่มีน้ำแช่ น้ำก็สิแห้งเบิดละ
มัด มัด มัด
<laughs>
แล้วก็เอายางหัดนะ
เออ
ว่าจะเงิน 200-300
โอ้
เก็บมาแต่ไสล่ะ
หน้าเขาเจ้า
เฮ็ดได้
เออ มันหลายแต่กินกับแกงหน่อไม้บ่
เออ ผู้คนมัก
กิน
มันบ่ได้
โอ๊ย ปวดหัว ข้าวเช้ากับหยังพ่อ
ผัดแกง
โอ้ ผัดหมากแตงใส่ไข่บ่ เขาเจ้าพัฒนาทางใต้หั่นบ่
เออ อยู่วัด
บ่ พากันลง มื้ออื่นจั่งสิไปอยู่เป็นหมู่ย่า ขายเบิดแล้วกระติบข้าว
เออ ไม่ที่เอาไป
โอ้
ที่เอาไป
โอ้ เอาไปขายใส่เนาะ
เอาไปต้อนหลานเรา ก็คือไปไว้ว่าจะขายหรอก กดน้ำ โอ้ มื้ออื่นมัน
บ่ว่าแล้วหมดหลายคือหยัง
แล้วก็ห้องแล้วก็กินได้ละเดือน
กินบ่เป็นหยังดอกว่าแต่อย่ากินหลาย ป่นปลา ใส่เบ็ดกบบ่ได้ปลา
เช้าตีนบ่
ไป เรียนไป
โอ้
ไปไปแป้ง
ต้นโอโลกอยู่ว่าปานไปลงขี้ตมอยู่
คือจังบวมจ้ะ
เออ
หลังตีนคือบวม แม่เออทางนี้เนาะ
จังหวะต้นโอโลกอยู่ ปานแล้วไปลงขี้ตม
<laughs> ไปหางมปลาคอนตัวน้ำแห้งแล้ว เมื่อวาน
โอ้ยหาว่าปลาแห้งปลาตายบ่บักเลวะ อยู่นางนุ่น
เออมันก็ตายตัวน้ำ น้ำร้อนก็ตายแล้วปลาขาว
อืม
เมื่อวานงมไหแหลมาได้น้อยหนึ่ง หมกเมื่อวานหมกเมื่อคืน ปลาดุกน้อย ซ้ำปมือล่ะ
เอาลงไปลงสาหั่นปล่อยเอาไปลงสา
โอ้ยปลาดุกหลาย
ถือผ้าลงไป
เออ พัฒนาเลย
หน้าวันเหนียววันนี้
อยู่วัดพุ่นแหละ ก็มาแต่เก็บปักกันจองแล้วกินข้าวแล้วก็ลงไปพัฒนา
วันหยุดตัวมันนี้เมื่อวานทำวันอีหยังเลย
วันแม่ มื้ออื่นก็วันแม่แหละ12 สิงหา
12ก็ตัวแดงนี่บนปฏิทิน
อืม
นี่บัวแดงนี่แต่ว่าทั้งที่11มาเลย
มื้ออื่น วันที่12แล้ววันแม่แต่ว่าเขาพัฒนาก่อน
บัวแดงตัวนี้ ตัวแดงมือ
จะประสุนบ่ยังจักโต
เอาไว้ใช้ก็มีแต่หมาเนี่ยกัด
มาหั่นเลยเบิดบ่มีจักโตเลย เอาเกลี้ยงคักมาก็ได้